ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ G Tricking นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Camtasia Studio 7 อีกครั้งนะฮะ คลิปที่แล้วลืมเอา ลิงก์โหลดใต้ description วิดีโอนะ วันนี้ก็จะเอามาลงให้นะครับ ใต้ description นะฮะ โอเคแล้วว่าดูกันต่อเลย เราจะทบทวนบทเรียนกันก่อนหรือเปล่า โอเค แล้วก็ import media ก่อน โอเค แล้วก็ เอาอะไรลงดีวะ Sample video ไม่มีอะไรเลย เอาทัวร์ก็ได้ครับ ทับทัวร์ ช่างมันนะครับ ลงไม่ได้ มันเป็นอะไร เอาเป็นคลิปนี้ก็จะสอนทำเป็นแบบ ยังไง intro นะฮะ ที่แบบมัน เริ่มมาก็ เหมือนละครสั้นก็จะมาสอนกัน คุณก็ไปเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าไว้นะฮะ ไว้ image คุณก็จะได้รูปอย่างนี้มานะฮะ คุณก็สามารถย่อขยายได้หมด ตอนแรกมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะ ดู ลองเล่นไปก็ขาวๆ ขาวๆ คุณจะสามารถใส่ตัวหนังสือไปได้นะฮะ ขอเอา ก็มาตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ให้ คุณไปเลือกตรงที่เป็นตัว T นะฮะ คุณก็พิมพ์ไปว่า Gamer of Hell เอ้า มันชอบเป็นอย่างเงี้ย Studio ก็จะได้อย่างงี้ แล้วคุณก็เปลี่ยนฟอนต์มันซะ เดี๋ยวขอขยายก่อน ครับ ใหญ่ไหมวะ Gamer of Hell Studio เปลี่ยนฟอนต์ ก็เปลี่ยนฟอนต์นี้ แล้วก็ขยายสุดๆ Gamer of Hell Studio เบียวๆโอเคก็อย่างนี้ อ๋อ สตูดิโอนะ ก็เปลี่ยนฟอนต์ด้วย เหมือนเดี๋ยวมันจะไม่เข้า ไปละ ก็ขยายสัก48นะ โอเค ก็จะได้อย่างนี้ จะเปลี่ยนสีอะไรของคุณก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่เปลี่ยนดีกว่า คุณก็ให้มันเล็กๆลงมาหน่อย ก็ได้อย่างนี้ ก็ ตืด ก็ค่อยๆหายไปฮะ โอเค หลังจากนั้นคุณก็พิมพ์ไปว่า Present ก็ย่อให้มันเล็กๆหน่อย ถ้าคุณจะขยายนี่ก็ได้ ขยายแล้วนี้ก็ลากออกมา ลากมาที่จอร์ด โอเค ไปดูกัน มันก็ยังนิ่งๆอ่ะเพื่อความคึกขนองของทุกคุณพวกคุณนะฮะ ก็ใส่เพลงเข้าไปครับ เพลงอะไรวะ เอาเพลง Slipknot นะฮะ เอาไปครับ เอาไม่ขึ้นวะ ลงไม่ได้นะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรอะ ช่างมันนะฮะ กด ตรงนี้ดูก็ได้ ทำไมมันช้าวะ เปลี่ยนทีมแล้วช้าเลย Slipknot Dead Memory ฮะ เข้ามาครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ เปิดไม่ได้นะครับ โอ้โห เจริญมากครับ เจริญปุระครับ แล้วก็เขียนไปว่า เขียนไปตรงนี้ โชว์ กินไก่ อะไรอย่างนี้นะ ก็เอาไปครับ แต่ว่าจะเห็นมาซ้อนกันคุณก็ลากมาแค่นี้ง่ายๆนะครับ โปรแกรมนี้ใช้ง่ายโคตรเลยฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปทำอะไรดีอะ ไม่รู้ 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 ลองมาเล่นดู เล่นดู มันใส่เพลงก่อนดีกว่า เพลงมันจะมีให้ audio ตรงนี้นะ คุณก็เอาเพลงอะไรไม่รู้ใส่เข้าไปก็ได้ ช่างมันนะฮะ แล้วคุณก็แค่ ย่อเพลงอะให้มันเข้ากับคลิป แล้วก็ ที่สอนไปแล้ว ไปที่ audio ครับ คลิกขวา คลิกขวาอย่างนี้ add audio point แล้วก็ลากมาครับ ลองเล่นดู ว่าก็จะได้อย่างนี้นะฮะ แต่ให้คำว่าโชว์กินไก่มันจะนานไปหน่อย คุณก็สามารถย่อทุกอย่างลงมาได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมาส์มออะไรอย่างนี้ สมมติ คุณก็แค่คลิกขวาไปเลื่อนไปตรงไหนตรงหนึ่ง คลิกขวา สปิริตนะฮะ ช่าง translation ก็จะได้เป็น2อันนะฮะ ผมขี้เกียจเอาคลิปใหม่มาลงหัวเลย คลิกสปิริต cube rotate นะฮะ ลากมาตรงกลางครับ ที่เป็นลูกศรฮะ โอเค มันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วคุณก็ลองไปดูความแตกต่างจากเดิมอะ ดูไปครับ เนี่ย อย่างนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวจะเอา link Download ไว้ใต้ description ใต้วิดีโอให้นะครับ ขอบคุณครับ